ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip
สวัสดีค่ะเอ็ดเวิร์ดค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนและคุณผู้ชมครับ
อ่ามา หัวหายไปครึ่งหัว
<laughs> เดี๋ยวนะขออนุญาตคู่นะฮะ อาจจะต้องถอยออกมาหน่อย
ว่ามา เออเออเดี๋ยว
อ่าโอเคก็ขออนุญาตสรุปภาวะตลาดนะครับ เช้านี้ครับโอ้โหเปิดมาก็บิตคอยครับตอนนี้บิตคอยอยู่ในแดนบวกครับตอนนี้บิตคอยเนี่ยก็อยู่ที่
อืม
สี่หมื่นเก้าพันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ปรับตัวขึ้นมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ครับตามมาด้วย Ethereum ครับ Ethereum ตอนนี้อยู่ที่ สามพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐตามมาด้วย Binance Coin ครับ Binance Coin ตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐเหรียญ Cardano มีการย่อลงเล็กน้อยครับ Cardano ตอนนี้อยู่ที่ สองจุดสอง ดอลลาร์สหรัฐเหรียญ Solana ครับตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหก ดอลลาร์สหรัฐตามมาด้วย เอ็กซ์ อาร์ พี ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ดอลลาร์สหรัฐครับแล้วก็ Dogecoin ขึ้นมาเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ Dogecoin ตอนนี้อยู่ที่
อืม
ศูนย์จุดสองสาม ดอลลาร์สหรัฐครับหลังจากที่อีลอน มัสก์โพสต์รูปสัตว์เลี้ยงของเขานะครับที่สัตว์เลี้ยงที่ชื่อว่าโฟลกินะครับผมที่เป็นหมาพันธุ์ชิบะอินุนะทางตัว Dogecoin เนี่ยก็ได้อานิสงส์ตรงนี้ไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนตลาดไทยครับตลาดไทยวันนี้ most active เป็น Bitcoin ครับ Bitcoin ตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทตามมาด้วยเหรียญ โอ เอ็ม จี ครับ Omisco ตอนนี้ก็ขึ้นมาเหมือนกันครับอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาท Dogecoin ตอนนี้อยู่ที่ แปดจุดหนึ่งสี่ บาทครับ เหรียญ เอ็กซี่ ครับ เอ เอ็ก เอส ตอนนี้ของเขามาแรงจริงๆครับเหรียญเกมฮะ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทครับขึ้นไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับสำหรับตัว เอ็กซี่ แล้วก็ Ethereum ครับ Ethereum ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ยู เอส ดี ที Tether สหรัฐครับอยู่ที่ สามสิบสามจุดแปดสาม บาท ซี อาร์ วี ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง บาทเหรียญเนียอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า บาทเหรียญ ไอ โอ เอส ที ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ครับก็มีการย่อนะครับสำหรับ ไอ โอ เอส ที ส่วน เอ ดี เอ Cardano ครับตอนนี้ก็ยังคงอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ บาทครับ ส่วนเนื้อหาวันนี้ฮะเนื้อหาวันนี้ก็เป็นเรื่องของกลต.สหรัฐนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้มีหลายๆบริษัทครับก็ได้มีการยื่นขอเปิดกองทุน Bitcoin อี ที เอฟ กับทางกลต.สหรัฐครับตอนนี้กลต.สหรัฐก็ได้ออกมาแจ้งนะครับว่าจะต้องประกาศเลื่อนตัว deadline ในการตัดสินใจอนุมัติคำขอการเปิดกองทุน Bitcoin อี ที เอฟ ไปก่อนนะครับผมก็ตัวบริษัทที่มีการเข้ามาขอเปิดนะฮะก็มีตัว Valkyrie Global X Wisdom Tree แล้วก็ Kryptonian อี ที เอฟ นะครับผมซึ่งจะครบกำหนดในช่วงปลายปีนี้กันนะครับซึ่งทีนี้กลต.เนี่ยก็ต้องขอใช้เวลาในการพิจารณาเพิ่มเติมนะครับผมซึ่ง ทางคุณแกรี่เจนสเลอร์ประธานกลตสหรัฐเนี่ยก็เหมือนมีการส่งสัญญาณสนับสนุนนะครับว่าตัว Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยจะเป็นการเทรดได้แบบ futures นะครับผมก็ต้องติดตามกันไปนะครับสำหรับกลตสหรัฐ ส่วนต่อมาครับก็คุณเอ็ดเวิร์ดสโนเดนครับเอ็ดเวิร์ดสโนเดนเนี่ยถือว่าเป็นนักเปิดโปงความลับของรัฐบาลสหรัฐครับก็ได้มีการออกมาพูดคุยเกี่ยวกับตัว Bitcoin นะครับ คุณเอ็ดเวิร์ดสโนเดนเนี่ยเขาก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการแบน Bitcoin และคริปโตเคอเรนซีครั้งยิ่งใหญ่ของจีนครั้งนี้ครับเขาบอกว่าการแบนของจีนเนี่ยจะทำให้ตัว Bitcoin เนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองครับซึ่งเขามองนะครับว่ามันจะเหมือนกับในช่วงสหรัฐเนี่ยในสมัยที่สหรัฐเนี่ยมีการแบนตัวทองคำนะครับย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งเก้าสามสาม ครับประธานาธิบดีแฟรงกินของสหรัฐเนี่ยก็ได้มีการออกกฎหมายในการห้ามถือครองทองคำของประชาชนในสหรัฐนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการยกเลิกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยประธานาธิบดีเจอรัลด์ฟอร์ดเนี่ยก็สนับสนุนทองคำนะครับก็ทำให้ทองคำเนี่ยเริ่มมีค่ากลับมาขึ้นมาอีกครั้งนะครับซึ่ง แม้แต่คุณเรย์ เดลิโอเนี่ยผู้จัดการกองทุน hedge fund ระดับตำนานนะฮะก็ได้มีการกล่าวเหมือนกันนะครับว่ามันมีความเป็นไปได้นะครับที่รัฐบาลสหรัฐเนี่ยจะมีการสั่งห้ามการถือครองบิตคอยน์เช่นเดียวกันกับทองคำในอดีตครับซึ่งก็ต้องติดตามกันไปนะครับเพราะว่าท่าทีของรัฐบาลสหรัฐในช่วงนี้นะครับก็บอกว่าไม่ได้แบนคริปโตนะครับแต่ว่าอยากจะควบคุมคริปโตเพราะว่าปัจจุบันในคริปโตมันไม่มีใครควบคุมได้ใช่ไหมฮะก็มันเป็นสิ่งที่จะต้องควบคุมนะฮะอันนี้คือเป็นความคิดเห็นของทางรัฐบาลสหรัฐนั่นเอง แล้วก็นายกเทศมนตรีไมอามี่ครับไมอามี่เนี่ยในรัฐฟลอริดานะครับก็เป็นเมืองที่ค่อนข้าง support บิตคอยน์เต็มที่นะครับก็ณปัจจุบันนะครับทางไมอามี่เองเนี่ยก็ได้เอาพวกบิตคอยน์เนี่ยมาจ่าย ภาษีให้กับพวก พนักงานราชการในเมืองไมอามี่นะครับซึ่ง นายกเทศมนนายกเทศมนตรีของไมอามี่เนี่ยคุณฟรานซิสโซเรสนะครับก็ได้ออกมาทวีตนะครับว่า ทางไมอามี่เองเนี่ย สามารถทำเงินได้มากกว่าหนึ่งล้านดอลลาร์ภายในวันเดียวบน Miami Coin Wallet ครับก็เป็น Wallet ที่ไมอามี่สร้างขึ้นมานะครับผมซึ่ง เขาได้ก็เหมือนพูดประมาณว่าณปัจจุบันนะครับไมอามี่เนี่ย สามารถเก็บภาษีประชาชนได้น้อยลงครับจากการลงทุนจาก Bitcoin เนี่ยแหละครับเพราะว่าทางไมอามี่เองเนี่ยลงทุนใน Bitcoin เพื่อที่จะเอามาบริหารประเทศครับอ่าโทษทีบริหารเมืองไมอามี่ครับก็ทำให้ประชาชนเนี่ย จ่ายภาษีได้น้อยลงนะครับแล้วประชาชนได้ก็เอาเงินไปเก็บในส่วนอื่นๆได้ต่อไปนะครับผมซึ่งในอนาคตอาจจะมีการแจกรางวัลอะไรให้กับ นักลงทุนในเมืองที่มีการถือครองบิตคอยน์ด้วยนะครับแล้วก็บอกอย่างชัดเจนครับว่าไมอามี่เนี่ยไม่ต้องการเงินบริจาคของภาคประชาชนนะครับผม ต้องติดตามกันไปครับก็ไมอามี่เนี่ยตอนนี้ก็ support เรื่องของคริปโตเคอเรนซีเต็มที่นะครับก็อย่างที่บอกครับอเมริกาเนี่ยการบริหารบ้านเมืองของเขาเนี่ยก็แตกต่างกันไปในแต่ละรัฐนะครับ หลักๆที่มีการ สนับสนุนคริปโตอย่างชัดเจนนะครับก็มีรัฐฟลอริดาอย่างเมืองไมอามี่แล้วก็รัฐเท็กซัสนะครับที่เป็นแหล่งขุดคริปโตในสหรัฐอเมริกาครับ อันนี้มาพูดถึงตัว Dogecoin ครับหลังจากที่ Dogecoin เนี่ยได้นิ่งไปนานๆนะครับผมล่าสุดเนี่ยผู้ก่อตั้ง Dogecoin ครับคุณบิลลี่มาคัสนะครับผมก็ได้กลับเข้ามาในวงการ Dogecoin อีกครั้งครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาได้ทิ้งวงการ Dogecoin ไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ได้ขาย Dogecoin ไปหมดแล้วด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยทางคุณบิลลี่มาคัสเนี่ยก็ได้กลับมาวงการ Dogecoin แล้วครับแล้วก็ได้กล่าวนะครับว่าเขาเนี่ยจะพัฒนาเหรียญ Dogecoin เพื่อให้มันกลายเป็นสินทรัพย์คริปโตที่มีความมีเทคโนโลยีที่อัปเกรดมากขึ้นนะครับโดยเขาเนี่ยจะเน้นให้ Dogecoin เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับ Ethereum ได้นะครับโดยใช้ bridge ระหว่างตัว Dogecoin แล้วก็ Ethereum ครับแล้วในอนาคตเนี่ย Dogecoin อาจจะรองรับตัว เอ็น เอฟ ที ได้นะครับบนแพลตฟอร์มของ OpenSea เพื่อให้ผู้ใช้ Dogecoin เนี่ยสามารถซื้อ เอ็น เอฟ ที ได้จากบนแพลตฟอร์ม OpenSea ได้โดยตรงเลยครับลองติดตามกันไปนะครับสำหรับตัว Dogecoin หลังจากที่น้องเนี่ยนิ่งมานานแล้วก็ต้องอาศัยเงาของอีลอน มัสก์มาพักหนึ่งเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผู้สร้าง Dogecoin ก็ไล่เริ่มออกมาประกาศมีโปรเจกต์เพิ่มเติมมาแล้วนะครับ สุดท้ายวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของเหรียญเกม Axie Infinity ครับก็ Axie เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับว่าในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยมันก็เป็น most active นะครับก็มีสองสาเหตุหลักๆครับที่ทำให้เหรียญ Axie ตอนนี้เนี่ยราคาไต่ขึ้นมาได้นะครับก็คือหนึ่งเลยเนี่ยด้วยความนิยมของมันเองนะครับเหรียญ Axie Infinity อ่าตัว Axie Infinity เนี่ยจะเปิดแพลตฟอร์มเว็บเทรดคริปโตของตัวเองครับก็อันนี้เราก็จะเรียกว่า decentralized exchange นะครับหรือเรียกว่า เด็กซ์ นั่นเองครับโดยจุดประสงค์เนี่ยเพื่อที่ต้องการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เล่นเกม Axie Infinity เนี่ยในการซื้อ โทเค็น Axie นะครับได้โดยตรงจากทางแพลตฟอร์มเลยไม่ต้องไปเชื่อมต่อกับตัวเว็บเทรดอื่นๆนะครับผมก็จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้มีการประหยัดเวลาได้มากขึ้นนะครับสามารถเล่นได้อย่างไม่มีสะดุดเลยนะครับเนื่องจากว่าผู้เล่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องถอนเหรียญออกมาจากแพลตฟอร์มเกมแล้วก็ไม่ต้องไปเทรดเป็นเหรียญอื่นด้วยนะครับผมสามารถทำ Ronin ขึ้นมาได้เลยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุครับก็ตัว Axie Infinity เองเนี่ยจะมีการเตรียมเปิดให้มีการ staking แล้วนะครับแล้วก็จะแจก AirDrop ในเร็วๆนี้ด้วยนะครับต้องบอกก่อนว่าอัตราการเติบโตของเหรียญ Axie Infinity เนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วครับเพราะว่ามันเป็นเกมบนบล็อกเชนของ Ethereum นะครับแล้วก็เป็นเกม เอ็น เอฟ ที ด้วยนะครับแม้แต่เพื่อนผมเองเนี่ยตอนนี้ก็ติดนะครับตัวนี้เพราะว่าสามารถทำรายได้จากมันได้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าใครเนี่ยที่จะมาเริ่มต้นเล่นเหรียญ Axie ตอนนี้นะครับก็อาจจะต้องลงทุนเยอะหน่อยนะครับผมเหมือนได้ยินข่าวมานะครับว่าขั้นต่ำเนี่ยโอ้โหก็ประมาณหมื่นหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องเอาเงินนะครับผมไปซื้อตัวละคร Axie ครับพี่ม่อนตัวละคร Axie เป็นตัวละครน่ารักเป็นตัวการ์ตูนในรูปนี้นะครับผมเมื่อเราเนี่ยต้องเอาเงินไปซื้อเหรียญ
อืม
Ethereum ก่อนนะครับแล้วก็เอาเหรียญ Ethereum เนี่ยมาซื้อตัวละครพวกนี้เพื่อที่จะตัวละครพวกนี้ไปเล่นไปปั่นเลเวลนะครับผมเพื่อที่จะได้รับมาพวกโทเค็นต่างๆไม่ว่าจะเป็น Axie Token ไม่ว่าจะเป็นโทเค็น เอ็กซ์ แอล เอส แอล พี นะครับผม ซึ่งโทเค็นพวกนี้เราสามารถไปต่อยอดทำกำไรได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการปล่อย stake นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อไอเทมต่างๆในเกมนะครับผม ซึ่งมันเติบโตค่อนข้างรวดเร็วครับ เพราะว่าการเล่นเกมพวกนี้มันก็ต้องมีทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งในการที่จะเอาชนะทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็นเหรียญ เอ็น เอฟ ที ด้วยนะครับผม มันก็ต้องมีการซื้อขายตัวละครพวกนี้นะครับ ซึ่งทำให้มูลค่าของตัวเกมเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม ก็ต้องติดตามกันไปครับว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะได้ยินชื่อของ Axie Infinity อีกบ่อยๆแน่นอนครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ Crypto Gossip วันนี้ครับ
อืมก็มีเรื่องราวเยอะแยะเลยนะฮะ อ่ะก็นักลงทุนตอนนี้ก็ ปั่นป่วนกันกับเรื่องราวทั้งคริปโตคริปโตหลังจากถล่มลงมาแล้วก็ขึ้นไปหุ้นหลังจากขึ้นไปก็ถล่มลงมา
โอ้ตอนนี้ก็วุ่นวายมากนะครับผม
ตกลงเอา เออเอาอะไรดีอะ
ก็ <laughs> อย่างอย่างเมื่อคืนก็ Facebook เนาะก็ล่มไป หก ชั่วโมงนะครับ
ใช่ใช่
Facebook Instagram WhatsApp นะครับ ในเครือ Facebook ล่มทั้งหมดเลย ก็ทำให้หุ้นของ
อืม
Facebook เนี่ยร่วงไปนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นน่ะเอาไงดีเอสเอาเอาสินทรัพย์ไหนดี
<laughs> อันนี้ก็
เดี๋ยวไอ้นั้นขึ้นเดี๋ยวไอ้นี้ลง
นี่ก็แล้วแต่นะครับผมว่าแล้วแต่ว่าใครเนี่ยจะถนัดสินทรัพย์ไหนนะครับผมก็
เออ
ก็ต้องดูนะครับอ่า ที่สำคัญเนี่ยอย่าไล่ราคาซื้อเลยนะครับ โดยเฉพาะคริปโตเนี่ยการไล่ราคาซื้อเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างเสี่ยงสูงมากนะครับ
อืม
ติดดอยแน่นอนครับ
อืม
มีการไล่ราคาซื้อเนี่ย
ค่ะ ได้ค่ะนั่นก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นในตลาดสินทรัพย์ในตอนนี้ก็ ขอบคุณมากเลยนะคะเอ็ดเวิร์ดอ่ะมาเล่นเรื่องหุ้นเลยขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับพี่ม่อนและคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ
ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip.